คือเรื่องของเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับซึ่งกระทรวงการคลังก็เร่งดำเนินการนโยบายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทยืนยันครับไม่ตัดสิทธิผู้มีรายได้สูงนะพร้อมใช้งบในกรอบวงเงินนะครับประมาณห้าล้านสี่หมื่นแปดอ่าห้าแสนขอไปครับห้าแสนสี่หมื่นแปดพันล้านบาทนะครับซึ่งตรงนี้ครับนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะฮะก็ยืนยันนะครับว่ากระแสข่าวเกี่ยวกับการตัดสิทธิ์คนที่มีรายได้สูงหรือการเตรียมวงเงินไว้เพียงสี่แสนล้านสำหรับโครงการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนั้นไม่ใช่ความจริงครับเพราะตอนนี้เนี่ยโครงการเนี่ยยังไม่ได้มีการสรุปรายละเอียดออกมานะครับโดยคณะอนุกรรมการเนี่ยอยู่ระหว่างการพิจารณาเพื่อนำมาเสนอต่อคณะกรรมการชุดใหญ่คาดว่าจะได้ข้อสรุปนะครับภายในสองสัปดาห์นี้อย่างเร็วนะครับซึ่งทางนายจุลพันธ์ก็พูดถึงว่ารัฐบาลเนี่ยพร้อมรับฟังเสียงความเห็นนะครับในส่วนที่มีข้อเสนอจากภาคส่วนต่างๆซึ่งในการพิจารณาเงื่อนไขการแจกเงินตรงนี้นะครับไม่ได้ดูว่ารวยหรือจนเพราะเป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ใช่โครงการสงเคราะห์ช่วยเหลือคนยากจนแต่ประเด็นที่ต้องพิจารณาคือมุมมองของการใช้จ่ายของคนที่มีรายได้สูงจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้หรือไม่หรือเพียงเอาเงินไปออมแทนนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นการเขาบอกว่าทางคุณจุลพันธ์เนี่ยได้บอกว่าให้การบ้านต่อคณะอนุกรรมการไปพิจารณาเงื่อนไขสำหรับกลุ่มคนที่ควรได้รับว่าเป็นอย่างไรเช่นต้องดูหลักเกณฑ์คนรวยไหมดูเงินดูคนที่เงินฝากไหมดูที่ที่ดินไหมดูที่การเสียภาษีไหมแล้วก็ อย่างอย่างเรื่องนี้นะฮะรัฐบาลก็พร้อมจะรับฟังความปรับเปลี่ยนเงื่อนไขหรือว่าความเห็นซึ่งในสัปดาห์หน้าจะมีการประชุมแล้วก็มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับสำหรับวงเงินที่จะนำมาใช้นะครับจะไม่ถึง ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทครับเพราะว่าคนที่มีอายุเกินสิบหกปีมี ห้าล้านสี่แสนแปดหมื่น คนครับก็คือกรอบก็คือถ้ามีคนที่อายุเกินสิบหกปีเนี่ยก็คือห้าล้านสี่แสนเนี่ยก็จะมีกรอบก็คือวงเงินเนี่ยไม่เกิน ห้าแสนสี่หมื่น ล้านบาทครับแต่ยังไม่นับรวมเงื่อนไขที่ดูความจำเป็นของกลุ่มคนและคนที่ไม่มาร่วมโครงการครับสำหรับเงื่อนไขในการสมัครร่วมโครงการเบื้องต้นนะครับยืนยันว่าไม่ต้องมีการลงทะเบียนแต่ต้องทำการยืนยันตัวตนด้วยระบบ เอ่อ เค วาย ซี ครับแล้วก็กดรับสิทธิ์จะได้เข้าร่วมโครงการอย่างแน่นอนนะครับซึ่งขณะนี้ผู้ที่เคยเข้าร่วมโครงการรัฐที่ผ่านมา สี่สิบ ล้านคนเคยได้ เค วาย ซี ไปแล้วไม่ต้องมายืนยันตัวตนครับฉะนั้นจึงเหลือเพียง สิบ ล้านคนเท่านั้นที่ต้องมายืนยันตัวตนนะครับ